สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สมพรฟาร์มเอกพลฟาร์มครับ มื้อนี้วันที่สิบสี่เนาะกับมีโอกาสได้ คุย กับผู้เฒ่าเนาะผมโทรไป เติมกำลังใจเนาะไปเสริมพลังใจ เออก็คุยถามข่าวกับผัวกับเมียส่วนมากนี่คุยกับพ่อใหญ่เจกนี่พี่น้องบ่มีอิหยังดอกนอกจากเรื่องกุ้ง เออ พ่อ ฝากกุ้งไปให้เราเด้อ โลหกขีดว่าซั่นโอ้โห ก็เว้ากันจั่งซี้ซุมื้อเด้คันผมบ่โทรไปยามมื้อแลงเนี่ยผมก็สิโทรผ่านกล้องแล้วก็ไปคุยกับเฒ่าอยู่เถียงนาก็สิคุยกันผ่านกล้องวงจรปิดแทนเออก็สิถามเรื่องอ่ะกุ้งเป็นจั่งใดที่นี่ พอดีเฮาบันทึกหน้าจอเฮาบ่ได้บันทึกเสียงไว้ฮะนี่ผมก็เลยไม่มาบรรยายเออก็ ถือว่าเป็นตัวแทนของน้องอีกสองคนละกันในการ ถามข่าวสารทุกข์สุขดิบกับพ่อกับแม่กับทางบ้านเนาะตั้งแต่ ตั้งแต่ผมเนี่ยให้พ่อเฮ็ดบ่อกุ้งฝอยแล้วก็มาเลี้ยงกุ้งก้ามกรามแบบจริงจังนะ <laughs> ผมต้องบอกว่าจริงจังเด้ จริงจังในที่นี้กับผมเป็นคนลงทุนซะเป็นส่วนใหญ่ก็คือลงทุนเกี่ยวกับอาหารกุ้งเกี่ยวกับ ลูกพันธุ์กุ้งที่ผมเอาไปลงนั่นแหละตัวน้อยๆพี่น้อง เราก็บ่รู้ว่า แรงบันดาลใจก็ กำลังใจมาจากผู้เฒ่านำเพิ่นได้เฮ็ดให้ เพิ่นได้เห็นความตั้งใจของผมพร้อมอืมผมก็จริงจังคือกันผมว่าพ่อ มันใหญ่ส่ำใดเจ้าถ่ายรูปให้ข่อยเบิ่งได้บ่ผมสิโทรถามเน้นแต่เรื่องกุ้งเลยครับส่วนมากก็ถามว่ากินข้าวแลงกับหยัง อ่าย่างกุ้งเนี่ยป่นกุ้งต้มปลาทูต้มปลานิลก็เป็นห่วงที่สุดก็ว่าเรื่องอันปลาข่อหรือว่าปลาช่อนเขาบ่อนี่มันก็ออกปลาลูกคอกบักหลายเมีย เออออกเป็นหมื่นน่ะเพิ่นก็พยายามจะกำจัดให้ผม เพิ่นก็ยิ้มเด้ฮะนี่ไอ้กูใส่ปลาข่อพ่อใส่ปลาข่อ แม่ลูกอ่อนได้แล้วตัวนึงว่าซั่นก็เลยถามว่าเขียดคือยังฮอดปลาธรรมดากุ้งจะกินเบิด เพิ่นก็งมกุ้งงมหยังเพิ่นก็เว้าว่ามื้อนี้กุ้งขึ้นมาเต็มอยู่ผมก็พยายามถามว่าพ่อมันหลายปานใดมันเป็นฝูงเลยบ่ เพิ่นก็ว่ามันเป็นฝูงพุ่นแล้วกุ้งมันบ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้พ่อก็ถ่ายคลิปพ่อก็ถ่ายรูปไว้อยู่เด้แต่พ่อส่งบ่ได้ว่าซั่น เดี๋ยวข่อยสิซื้อ iPhone ไปให้จักเครื่องนึงซั่นดอกเออสิซื้อ iPhone สิบเอ็ดไปให้ผู้เฒ่าใช้กันนะว่ะ คือแบบคันแขวแท้ซั่นดอกเออแต่ก็ต้อง เก็บเงินก่อน <laughs> พยายามเฮ็ดคลิปหลายกว่าเก่าพยายามรีวิวสินค้าให้มันได้หลายกว่าเก่าเพื่อที่จะรับอ่าคอมมิชชั่นของคำว่านายหน้า TikTok ที่มันหลายขึ้นเนาะเออผมก็เว้าให้ฟังอธิบายให้ฟังนี่นี่พ่อ ยามว่างๆเนี่ยพ่อก็ถ่ายคลิป ให้แม่ไลก็ได้ถ่ายเอามือนิ่งๆถ่ายสินค้าหรือว่าถ่ายต้นหมอกต้นไม้ต้นเสาวรสถ่ายกุ้งถ่ายน้ำพุน้ำตกอ่ะ พยายามถ่ายมาให้ผมเนี่ยมื้อใดผมบ่มีคลิปลงหรือว่าผมบ่มีคลิป เอามารีวิวเนี่ย ผมจะได้คลิปจากหมู่เจ้านี่ล่ะเอามาลงขายของซั่นดอกผมจะรีวิวซั่นดอก เออก็เว้ากันโดนเติบพุ่นละเทิงเฮาสิฟ้าวเข้างานบ่ล่ะ เพิ่นก็ถามว่าบ่เฮ็ดงานบ่ เฮ็ดอืมเข้ากะดึกซั่นดอกอืมก็เลยอะ เมื่อมีโอกาสผมก็เลยบันทึกหน้าจอ เพิ่งรู้ ซึ่งรู้พี่น้องว่าโทรศัพท์ข่อยมันบันทึกหน้าจอได้ให้แต่ผู้นั้นผู้นี้ถ่ายคลิปให้เลยก็เลยเลยว่า เออลองบันทึกเบิ่งหัวแต่รู้อีหลีเด้พี่น้อง รู้ญ้อนหยังญ้อนคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเขาบอกว่า เอาคลิปที่ ถ่ายหรือว่าที่ไลฟ์ TikTok น่ะ เอามาปักตะกร้าก็ได้ผมก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งไปหา search เบิ่งใน Google ว่าวิธีการอ่าบันทึกหน้าจอแบบใดอืมใส่เสียงหรือบ่ใส่หรือจะไปตัดต่ออีกจั่งใดเฮ็ดจั่งใดพอดีได้ความรู้มาก็ขอบคุณคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนาะครับเนาะที่ เฮ็ดให้ผมรู้จักคำว่า อ่าปักตะกร้า ขอบคุณเพื่อนเพื่อนกิฟอืมเพื่อนกิฟนะ อีสานขายถูกเปยวนขายถูกพร้อมที่ เขายังให้กำลังใจผมในการอ่ารีวิวสินค้าในการเฮ็ดในหนาในการปักตะกร้าในการที่จะเฮ็ดให้ผมเนี่ย ขยันขึ้น เฮ็ดให้ผมมีพลังบวกหลายขึ้นแล้วก็ผมได้ความรู้จากการเลี้ยงกุ้งจากการอ่าค้นหาข้อมูลในกับสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยก็พอสมควรเออเฮาเฮ็ดมาสองปีจนว่ามื้อนี้เฮาเริ่ม อ่ามีรายได้กุ้งเฮาก็มีการเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นเออเฮาเฮ็ดอิหยังกับพ่อกับแม่ เฮ็ดแนวดีๆมันก็สิมีแนวดีๆตอบแทนกลับคืนมาหาเจ้าของเออผมก็คิดไปส่ำนี้แหล้วแม่นถ้าผมเฮ็ดดีประพฤติดีเฮ็ดโตดี มันก็สิหนุนผมขึ้นไปให้ จุดที่เฮาเคยย่ำแย่เนี่ยมันก็สิหนุนผมขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพ่อกับแม่นี่คือพระในบ้านคือคนที่ผมฮักที่สุดแล้ววันเถาะ สมัยแต่กี้บ่ได้คิดจั่งซี้อายุมันหลายขึ้น พ่อแม่ก็อายุหลายขึ้น กูสิอยู่จั่งใดวะถ้ามื้อหนึ่งพ่อกับแม่บ่มีเพิ่นก็พยายามย้ำเด้ว่าสูสิอยู่จั่งใด ถ้ามื้อหนึ่งมื้อใดมื้อหนึ่งบ่มีพ่อกับแม่ผมก็พยายามหาแนวเฮ็ด พยายามหาแนวไปให้เฒ่าเฮ็ดไว้เออแนวผมบ่มีลูกเนาะเว้าซื่อๆผมก็บ่มีลูกอะพี่น้องเออ ผมก็ซุมื้อนี้ปลงกับหลายๆอย่างแล้วก็พยายามสร้างแหล่งอาหารสร้าง ความมั่นคงให้กับ วิถีเกษตรกรแบบผสมผสานเนี่ยแบบจริงจังเลยล่ะจักหน่อยนี่ผมว่าผืนนาที่เคยเฮ็ดข้าวนี่จะบ่มีแล้วแหละ <laughs> ผมสิพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเฮียไล่กับพ่อใหญ่เจกนี่ให้กลายเป็น อ่าแหล่งอาหารหรือว่าแหล่งวิถีเกษตรกรแบบผสมผสานเฮ็ดให้ เป็นศูนย์เรียนรู้ให้ทุกคนสามารถดูแลเจ้าของสามารถดูแลครอบครัวได้โดยที่บ่ต้องไปแข่งขันกับ การแข่งขันเรียนจบมาไปเฮ็ดงานโรงงานผลสุดท้ายพออายุ เริ่มจะสามสิบเข้าหลักสี่เนี่ยทุกคนจะเริ่มคิดหวนเมือบ้านแท้แน่นอนโดยเฉพาะผมนี่มีความคิดแบบนั้นก็เลยว่าเออเฮาเฮ็ดไว้เนี่ยเฮาเริ่มเห็น เฮาเริ่มเห็นความสำคัญกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดไว้เริ่มเห็นรอยยิ้ม เริ่มบ่ให้ผู้เฒ่านี่ได้คิดนำกับ ปัญหาต่างๆที่เฮาเคยสร้างไว้ตั้งแต่อดีตเนาะเฮาเคยสร้างเรื่องบ่ดีเฮาเคยสร้างหนี้สร้างสินไว้ให้เฒ่าไว้หลายเป็นล้านพุ่นละเฒ่าก็นำแก้ให้เนาะ ตั้งแต่เฮ็ดบ่มานี่รู้สึกว่า ผมเห็นรอยยิ้มพ่อใหญ่เจกนี่หลายขึ้น ร่วมกับ อ่าการสูญเสียเจ้าเอ็ดเนาะน้องชายผมคนกลางนี่ก็ กะอักคือกันพี่น้องเวลานึกถึงเว้าเรื่องนี้ขึ้นกะอักกะอักแล้วก็ผมพยายามเข้มแข็งให้มันหลายที่สุดเท่าที่ผมจะเข้มแข็งได้นะเออเฮาก็พยายามเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ให้มันหลายขึ้นพยายามบ่อยากเฮ็ดโตให้มันว่างต้องหาแนวเฮ็ดอยู่ตลอดเวลาเพราะว่า ต้องรีบสร้างตัวเองให้มันได้ ในสิ่งที่เราอยากได้ในวันที่เรายังมีแรงอยู่จังซี่นะ ตอนที่เฮามีแรงอยู่ร่างกายเฮาแข็งแรงสมบูรณ์เนี่ย ผมว่า มันบ่สายดอกถ้าคิดว่าจะลงมือทำอิหยังสักอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จอย่างน้อยๆเฮาได้เฮ็ดมันแล้วดีกว่าบ่เฮ็ดหยังเอาซะเลยในเราก็มาคิด ว่ามันจะสายไปในตอนที่เฮาบ่ได้เฮ็ดมันสิมานั่งเสียใจทีหลังว่าซะไคกูเฮ็ดพร้อม กันกับมึงซะไคกูเริ่มต้นซะ แต่ก่อนผมก็บ่ได้เป็นจังซี่หลังจากที่ผมทำแล้วมันมีแรงผลักดันอะไรบางอย่างนะเหมือนมันมีพลังงานบางอย่างที่อยากให้เราต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องผมก็เลยรู้สึกว่าเออการเฮ็ดเกษตรกรนี่ แบบผสมผสานนี่ มันดีหลายอย่างบ่ต้องไปรอ น้ำมาปีละเทื่อจั่งได้หว่านข้าวจั่งได้ไถนาจั่งได้หว่านปุ๋ย บ่ต้องไปรอแบบว่า ให้ รอการเก็บเกี่ยว คือมันสามารถทำได้เลย ขอให้แค่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณอยากทำ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ความฝันเติมไปทีละนิด เดือนละร้อยสองร้อยก็ว่าไป ผู้ใดคิดว่าเฮ็ดเกษตรกรเราสิไปลงทุนเทียเดียวน่ะคิดผิดมากๆ ผมอยากบอกว่า ตั้งแต่ปลายเดือนธันวาหกเจ็ดเราก็มาเริ่มเฮ็ด เริ่มเฮ็ดเถียงเฮ็ดบ่อดันหน้าเนี่ย มกราหกแปดเลย ผมเริ่มนับหนึ่งเดือนมกราเลยวันที่หนึ่งมกราหกแปด จนว่ามื้อนี้วันที่สิบสี่ สิบสี่ตุลาเนาะ จนว่าสิได้ส่ำนี้พี่น้อง เออ เจอกันคลิปหน้าครับ